สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาฝึกโยคะนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากลงข้อไม่อยากลงเข่าสำหรับคนที่มีอาการบาดเจ็บหรือยังไม่มีแรงมาก ให้ลองฝึกคลาสนี้ดูนะคะ อุปกรณ์วันนี้ค่ะ มีบล็อก2ก้อนแล้วก็มีเสื่อเนาะเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ผ่อนคลายทุกอย่างค่ะ หลับตาลงนั่งขัดสมาธิ มือจะวางไว้ที่หัวเข่าหรือหน้าตักก็ได้ค่ะ จากนั้นผ่อนคลายค่ะ คลายใบหน้า ผ่อนคลายหน้าผาก ผ่อนคลายระหว่างคิ้ว ผ่อนคลาย ผ่อนข้อศอกทิ้งลงค่ะ ยืดลำตัวยาว หายใจเข้าออกให้ยาวขึ้น รับรู้ลมหายใจตัวเอง ตรงไหนเข้าตรงไหนออก สำรวจรอบๆชายโครง หายใจเข้ามีการขยาย หายใจออกมีการค่อยๆยุบ พร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ออกให้ยาว หายใจเข้าลึก ออกยาว ค่อยๆลืมตาช้าๆค่ะ บริหารคอค่ะ ก้มเงย ขึ้นลง หลับตาไว้ได้ค่ะ จากนั้นหันซ้ายขวา คราวนี้เอียงซ้ายขวาค่ะ เพียงพอแล้วคืนกลับมาหมุนหัวไหล่ด้านซ้ายค่ะ ไปข้างหลัง 1 2 3 4 5 จากนั้นหมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 หมุนหัวไหล่ขวาบ้างค่ะไปด้านหลัง 1 2 3 4 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 ยื่นมือมาข้างหน้านะคะกระดกข้อมือแล้วกำแบเร็วๆแรงๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 25 26 27 28 29 30 โอเค คราวนี้ค่ะ นั่งให้มั่นคงเหมือนเดิมยืดตัวยาวไว้มือวางข้างลำตัวหายใจเข้าส่งแขนขวาชี้ขึ้นเพดาน ยืดลำตัวยาวยืดแนวหลังให้ยาวหายใจออกค่อยๆไต่มือซ้ายพร้อมเอนตัวไปทางด้านซ้ายยืดหน้าอกหลังยาวไว้ค่ะแล้วเอามือขวาของเราวางไว้หลังศีรษะเปิดข้อศอกขึ้นเงยหน้ามองเพดาน ผ่อนไหล่ซ้าย กดก้นขวาลงที่พื้นหายใจ เข้าลึกออกยาว คืนกลับพร้อมลมหายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกวางมือขวาค่ะค่อยๆเอนตัวไปทางขวา พับแขนซ้ายมือขวาวางที่ข้างหลัง ค่อยๆคืนกลับมาค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นอีกครั้ง หายใจออกบิดซ้ายค่ะบิดตั้งแต่เอวมือขวาวางเข่ามือซ้ายวางข้างหลังทำมือถ้วยหรือวางมือเต็ม หายใจเข้าคืนกลับส่งสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆบิดขวา หายใจเข้าคืนกลับส่งสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆลดมือลงค่ะโอเค จากนั้นเราจะเดินไปที่หัวแมทได้เลย ลุกขึ้นช้าๆหยิบบล็อกมา2ก้อนนะคะมาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ข้างหน้า2ก้อนแบบนี้นะคะแล้วคราวนี้เรายืนด้วยเท้าแยกเท่ากันเท่าช่วงสะโพก ม้วนก้นกบลงไม่แอนหลังนะคะกระชับหน้าท้อง จากนั้นเชิดหน้าอกขึ้นผายหัวไหล่ออกด้านข้างทิ้งมือของเราดิ่งลงสบายๆมองไปข้างหน้าค่ะเก็บคางเข้ามาเล็กน้อย เท้าแนบชิดกับพื้นมั่นคงไว้นะคะแอคทีฟต้นขาด้านหน้า พร้อมแล้วค่ะหายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นว่าจากด้านหน้าหรือด้านข้างได้หมดเลย หายใจออกให้เราพับตัวจากข้อต่อสะโพก ถ้าเราขาตึงให้งอเข่าหน้าท้องแปะหน้าขาแล้วเอามือจับที่บล็อกทิ้งศีรษะลง หายใจเข้า flat back ค่ะยืดแขนเชิดหน้าอกให้หลังแบนๆไว้ หายใจออกพับตัวลงงอเข่าหน้าท้องติดหน้าขาทิ้งศีรษะดิ่งลง ค้างตรงนี้แป๊บหนึ่งออกแรงนิ้วโป้งเท้ากดพื้นให้ขอบเท้าด้านในทำงาน ต้นขาด้านในทำงาน หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นยืดลำตัวยาวขึ้นจากข้อต่อสะโพก หายใจออกลดมือลง อีกรอบนะคะเร็วขึ้น หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพก หายใจเข้ายืดหลัง flat back ถ้าใครขาตึงงอเข่าได้ตลอด คอหลังแบนๆไว้ไม่ต้องเงยหน้าเยอะเอาคอสบาย หายใจออกพับตัวลงงอเข่าอีกรอบหนึ่ง หายใจเข้าค่ะยืดลำตัวก่อน ให้หลังยาวไว้ ยกแขนของเราขึ้นมายกตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆลดมือลง หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น คราวนี้เราเพิ่มท่า หายใจออกค่อยๆงอศอกค่ะ Cactus Arm พยายามดึงข้อศอกไปข้างหลัง ข้อศอกอยู่ระดับหัวไหล่นะคะ ไม่ดึงลงเยอะเกินหรือไม่ขึ้นเยอะเกินประมาณหัวไหล่แบบนี้ แล้วดึงไปข้างหลัง อีก2รอบค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกดึงศอก Cactus Arm หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออก Cactus Arm หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพกเหมือนเดิม มือวางบล็อก หน้าท้องติดหน้าขาทิ้งศีรษะดิ่งลง นิ้วโป้งเท้ากดพื้นแล้วโด่งก้น หายใจเข้า flat back ยืดหลัง หายใจออกพับตัวผ่อนศอก ทิ้งศีรษะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอกกระชับหน้าท้องยกตัวขึ้นมา หายใจออกลดมือลง เซตที่3เพิ่มท่านะคะ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออก Cactus Arm หายใจเข้าส่งสองแขนคืน ออก Cactus Arm หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออก Cactus Arm สุดท้ายเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวจากข้อต่อสะโพก เข้า flat back ถอยขาขวาไปไกลๆค่ะวางเท้าซ้ายลงที่พื้นข้างหน้าเท้าขวาวางเฉียงไว้ เท้าขวาเหยียดไปถึงขอบเท้าด้านนิ้วก้อยนะคะ ขาขวาเหยียดตึงไม่หย่อนเข่า ไม่ล้มข้อเท้า เหยียดไปแบบนี้ งอเข่าซ้ายค่ะ กระชับขามั่นคง มือจับเอวแล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมา ขาขวาขาซ้ายมั่นคงแล้วนะคะ ปรับสะโพกไปข้างหน้าดีๆ อย่าเผลอเฉียงสะโพกไปด้านข้าง หรือเผลอเปิดเท้าขวามากเกินไปให้เฉียงเท้าและปรับสะโพกหันมาข้างหน้า งอเข่าซ้ายหายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออก เข่าลึก หายใจออกวางมือ ก้าวขวาคู่ซ้าย ถอยซ้ายค่ะ ทำอีกข้างหนึ่งงอเข่า จากนั้นกระชับขาให้มั่นคงดีๆ เท้าแน่นๆกับพื้น ยกตัวขึ้นมางอเข่าขวาแล้วส่งสองแขนขึ้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกวางมือก้าวซ้ายคู่ขวา เลื่อนบล็อกไปข้างหน้านิดนึงค่ะ แล้วยืดหลังหายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัว หายใจเข้าส่งสองแขนวาดขึ้นยืดตัวยาว หายใจออกลดมือลง ทำต่ออีกเซตนะคะ เพิ่มท่า เอาบล็อกมาไว้ใกล้ๆเหมือนเดิม เท้ากลางเท้าสะโพกจะง่ายกว่า ใครอยากเท้าชิดลองดูได้ แต่ขอให้ชิดและขนานเท้าดีๆ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นยืดตัวยาว หายใจออกพับตัวจากข้อต่อสะโพกค่ะ มือจับบล็อกงอเข่าทิ้งศีรษะดิ่ง เข่า flat back ยืดหลัง ออกถอยขวาไปไกลๆค่ะ วางเท้าขวาเฉียง เลื่อนบล็อกมาช่วยได้นะคะ ให้เราดันบล็อกเพื่อเราพยุงตัว หายใจเข้าค่ะ ส่งสองแขนขึ้น เหยียดขาขวาตึงไว้ งอเข่าซ้าย หายใจออกค่ะ เหยียดขาซ้ายตรงนี้นิดนึง เอามือไปจับบล็อกก่อนพยุงตัว เชิดอกตรงนี้หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆผ่อนศอกยื่นสะดือหาต้นขาแล้วทิ้งศีรษะของเราลง ขาตึงได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ รับรู้แฮมสตริงของเรายืดหรือต้นขาด้านล่าง หายใจเข้าลึก ออกยาว เข้าลึก ออกยาว ใช้มือดันบล็อกค่ะ ก้าวขาขวาคู่ซ้าย ถอยขาซ้ายไปข้างหลังทำอีกข้างหนึ่ง งอเข่าขวาไว้แล้วยกตัวขึ้นมา ขาซ้ายเหยียดตึงไว้ค่ะ งอเข่าขวา กระชับหน้าท้องดีๆ ส่งสองแขนขึ้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกวางมือที่บล็อกค่ะ เหยียดขาขวานิดนึงเท่าที่ไหว เชิดหน้าอกไปข้างหน้า หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆยืดหน้าท้องแปะหน้าขาแล้วทิ้งศีรษะ ผ่อนไหล่ผ่อนคลาย ร่างกายช่วงบนไม่เกร็งคอ หายใจ หายใจเข้าเชิดอกขึ้นมาค่ะ หายใจออกก้าวซ้ายคู่ขวา เลื่อนบล็อกมาข้างหน้าก่อน หายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัว หายใจเข้า flat back หายใจออกค่อยๆวางเข่าของเราลงที่พื้น ถอยเข่าคืนกลับมาค่ะ เลื่อนบล็อกกลับมาด้วย ค่อยๆดึงก้นทับส้นเท้า ถ้าใครรู้สึกแน่นหน้าท้องนะคะ ให้กางเข่าออกประมาณช่วงสะโพกจากนั้นดึงก้นลง ยืดแขนไปข้างหน้า ปรับบล็อกแบบกลางได้ค่ะ วางมือที่บล็อกแล้วค่อยๆยื่นแขนไป ทิ้งศีรษะลงยืดไหล่ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยกตัวขึ้นมาช้าๆค่ะ มือจับที่หัวเข่า ม้วนก้นกบดีๆ อย่าเพ้อแอนหลังงอนก้นแบบนี้ เก็บหน้าท้อง ม้วนก้นกบ ถอยมือออกมานิดหนึ่ง จากนั้นหายใจเข้าค่ะ เชิดหน้าอกขึ้น เงยหน้า หายหัวไหล่ออกด้านข้าง หายใจออกค่อยๆมือผลักโค้งตัวโก่งหลัง หายใจเข้า หายใจออก เข้า แล้วออก เข้าลึก แล้วออก จากนั้นค่ะ ค่อยเปลี่ยนเป็นท่านั่งขัดสมาธิ ยื่นขาออกไปข้างหน้า เหยียดขาซ้ายค่ะ พับขาขวา ถ้าใครรู้สึกว่าขาตึงให้เรางอเข่าไว้ก่อนนิดหนึ่ง ยืดตัวยาวไว้ค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวหน้าท้องติดหน้าขา มือถึงไหนก็ได้ถึงน่อง พื้นหรือวางจับข้อเท้า หรือว่าจับฝ่าเท้าก็ได้ได้หมดเลย ผ่อนคลายไหล่ถอยไหล่คืนกลับมา ถ้ารู้สึกว่าสบายขึ้นค่อยๆถีบส้นเท้าลงพร้อมตัวของเราพับลงไปด้วย ให้เช็คนะคะ ระหว่างต้นขากับหน้าท้องของเรา ถ้าเกิดช่องว่างแสดงว่าเราเริ่มจะโค้งหลังแล้ว ให้คืนกลับมาโดยการงอเข่าเอาหน้าท้องแปะหน้าขาก่อน แล้วค่อยๆพับตัวไป ดูแบบนี้ค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมา โกยเข่าขวาของเราขึ้นมาค่ะ ยกขาขวาข้ามขาซ้ายมาวาง ยืดตัวยาวไว้ กระดกข้อเท้าซ้าย มือขวาวางข้างหลังทำมือถ้วยหรือยังไงก็ได้ให้หลังเรายืดยาว ส่งแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหดท้องบิดจากเอวนะ ข้อศอกไปขัดไว้ก่อน หายใจเข้ายืดตัวหนึ่งครั้ง หายใจออกให้บิดจากเอวมากขึ้น ขออีกรอบค่ะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกหดท้องบิดเอวแล้วศีรษะหันตามไปส่วนสุดท้าย ค้างไว้ตรงนี้ มือของเราจะชี้ขึ้นเพดานหรือจะทิ้งไว้ก็ได้ได้หมดเลย แล้วพยายามใช้แรงหน้าท้อง ใช้แรงแกนกลางในการบิดมากขึ้น ค่อยๆคืนกลับมาค่ะ เหยียดขาขวาพับขาซ้ายบ้าง ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ งอเข่าขึ้นมาก่อนสำหรับคนที่ตึงมากๆ แต่กระดกข้อเท้าเอาไว้ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆยืดหน้าท้องพับตัวไป ถึงแค่ไหนแค่นั้น หน้าท้องติดหน้าขาเอาไว้ มือจับน่องข้อเท้าหรือพื้นหรือขอบเท้า หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเข้าท่าลึกขึ้นโดยการถีบส้นลงไป พร้อมพับตัวลงไปด้วย ถึงแค่ไหนแค่นั้นเหมือนเดิมค่ะ เอาตามที่ร่างกายเราไหว ผ่อนไหล่คลาย หายใจเข้าค่ะ ยกตัวขึ้นมา โกยเข่าซ้ายขึ้นมา ยกขาซ้ายข้ามเข่าขวามาวาง มือซ้ายวางข้างหลัง เหยียดแขน ยืดตัวยาว หายใจเข้าส่งแขนขวายืดสี่ข้าง หายใจออกกระชับหน้าท้องบิดศอกขัด ยืดตัวยาวอีกครั้ง หายใจเข้า หายใจออกบิดเพิ่ม อีกครั้งนะ หายใจเข้า หายใจออกให้บิดเพิ่ม กระดกข้อเท้าขวาไว้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หันศีรษะคืนกลับมาค่ะ แล้วเราค่อยๆกระดึบก้นของเราวางตรงกลางแล้วนอนหงายลงไป ยกขาขวาขึ้นมาค่ะ ไขว่ห้างแบบผู้ชายแบบนี้ คราวนี้เรากางแขนซ้าย แขนขวาทั้งสองข้างเลยหงายฝ่ามือหรือคว่ำฝ่ามือได้หมด ล้มเข่าไปมาซ้ายขวาค่ะ แล้วหันศีรษะฝั่งตรงข้าม บิดตัว ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชันเข่าขวายกขาซ้ายไขว่ห้างผู้ชายแบบนี้ ล้มเข่าไปมาซ้ายขวาหันศีรษะฝั่งตรงข้ามค่ะ คืนกลับมาค่ะ ให้เราค่อยๆตะแคงลำตัวไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ ใช้แขนหนึ่งหนุนแขนไว้ มือวางที่พื้นประคองตัวงอเข่าเล็กน้อย ใช้มืออีกข้างผลักพื้นค่ะ ดันลำตัวขึ้นมาช้าๆ แล้วกลับมานั่งขัดสมาธิเหมือนเดิมค่ะ หลับตาลงค่ะ ผ่อนคลายทุกอย่างอีกครั้ง ผ่อนคลายใบหน้าและระหว่างคิ้ว ผ่อนคลายเปลือกตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก ออกให้ยาว พนมมือกลางอกค่ะ ขอบคุณร่างกายวันนี้นะคะ ขอบคุณจิตใจ ขอบคุณที่ตั้งใจฝึกนะคะ ส่งมือขึ้นจรดวางคิ้วโค้งตัวก้มลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ